ชาวแมนยูอย่าไปหยองครับ โจเกิมโจเกิมนี่ครับแมนยูทั้งใจครับ อยู่ล่างตารางมาเลยครับโดนไป สองต่อศูนย์ครับเมื่อคืน นี่ ส่วนทีมนี่ฟอเรสต์ครับอยู่อันดับสามครับ รองจากเชลซีลิเวอร์พูลครับและอาร์เซนอลนี่อยู่ ทีมรักอีกทีมครับอยู่นู่นอันดับสามเลย ส่วนนี้ทีมรักอยู่ล่างตารางไปเลย แพ้อีกแล้วครับสองศูนย์ พี่เดชคนเดิมครับจัดใบแดงให้ครับ โอ้สภาพรูปเกมดูไม่ได้เลยครับไม่มีใจไม่มีนักสู้ไม่มีสู้เลยครับตั้งแต่ประตูกองหน้ากองกลางกองหลังริมเส้น ตัวตัดเกมไม่มีทำเกมไม่ได้ครองบอลไม่ได้ ก็หวานเจี๊ยบเลย เอฟ ซี เอ๋ย แล้วก็เด็กแมนยูครับเชียร์ต่อไปครับ ทีมรักทำไงได้ครับตอนนี้อยู่โห ลิเวอร์พูลหนาวมากอยู่ ก็โอเคครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เชียร์ต่อไปนะ เอฟ ซี โลกมันช่างโหดร้ายจริงครับแมนยู กูไม่กลับครับเปลี่ยนโค้ชกันแล้ว ผมว่าโลดนักเตะ ไปสักครึ่งทีมครับคนไหนไม่มีใจสู้ ครองบอลไม่ได้ทำเกมไม่ได้ตัดเกมไม่ได้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมครับ เอฟ ซี กองหน้าก็ฝืด ตัวทำเกมลุกเกมรับก็ไม่ได้เรื่องครับตอนนี้ ไม่มีข้ออ้างครับแมนยูเราสู้เชียร์อย่างเดียวครับ ชาวแมนยูอย่าไปหยองครับนี่ นี่สู้ต่อไปครับแมนยูสู้ๆให้กำลังใจ เอฟ ซี ส่วนลิเวอร์พูลก็เก่งเกินครับปีนี้ อยู่อันดับหนึ่ง เชลซีอันดับสองฟอเรสต์ทีมรักผมอยู่อันดับสาม อันนั้นอันดับสี่ผมก็เชียร์ฟอเรสต์ต่อครับนี่ฟอเรสต์สู้ๆติดหนึ่งในสี่ให้ได้ ก็ ฝากชาวแมนยูครับเรา แพ้คือแพ้ครับชนะคือชนะครับน้ำใจนักกีฬาครับ ซ้ำเติมได้ครับ ตามสบายครับสบายสบายชิวๆครับสไตล์คณพจน์ ครับ แมนยูก็อย่าท้อครับเชียร์ต่อไปครับนี่ แมนยูไนเต็ดเด็กผีครับสู้ๆครับ เอฟ ซี หวานเจี๊ยบเลยครับวันนี้โดนไป สองศูนย์ครับ วันก่อนก็คาบ้าน วันนี้ก็ใบแดงอีก ไอ้นี่มันทำใบแดงเก่งจริงครับไอ้ เฟอ ไอ้เดทเราเนี่ยต้องเรียกไอ้เดทไอ้เดท ไอ้เดทชอบทำใบแดง เปลี่ยนโค้ชก็แล้วไม่ได้เรื่องครับเหมือนเดิม บางทีก็อย่างว่าครับต่อให้ถ้านักเตะไม่มีใจสู้ยังไงก็ไปไม่อยู่ ก็ไปไม่รอดครับ สู้ๆครับ นี่ครับ รักเหมือนเดิมครับแมนยู บายบาย เอฟ ซี หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหนูจ๋าหวานเจี๊ยบบายบายครับแล้วเจอกันใหม่ นี่ฟอเรสต์ครับเชียร์ฟอเรสต์ไปก่อนครับตอนนี้ชาวแมนยูนี่ผมให้เชียร์ได้นี่ทีมรักทีมโปรดผมครับนี่ฟอเรสต์ครับ นี่ทีมในตำนาน บายบายครับ